สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะที่ INSIDE YOUTUBE นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันถึงกฎเหล็กหรือว่าสิ่งต่างๆที่ YouTube ห้ามทำหรือว่าห้ามทำบนแพลตฟอร์ม YouTube นะคะ ก็คือง่ายๆเลยนะคะ อะไรที่ติดลิขสิทธิ์นะคะ หรือว่าสิ่งที่เราไม่ได้ถ่ายเองหรือไม่ได้รับอนุญาตนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ ห้ามเอามาลง YouTube ถ้าถามว่าลงได้ไหม ลงได้แต่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเราไม่ทำจะดีกว่านะคะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นเพลงเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับการยิงปืนการฆ่าคนวิดีโอที่เกี่ยวกับเลือดเกี่ยวกับเข็มอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเราไม่ได้เป็นหมอหรือว่าถ้าเราไม่ได้แบบเป็นเฉพาะทางด้านนั้นจริงๆนะคะ ไม่ได้เป็นการสาธิตกับคนที่เป็นมืออาชีพแบบนั้นวิชาชีพนั้นๆนะคะ ถ้าแบบว่าเราเอามาทำอันนี้ก็คือ ไม่สนับสนุนให้ทำนะคะ เพราะอาจจะทำให้ช่องคุณโดนแบนแล้วก็อาจจะทำให้ช่องคุณโตช้านั่นเองนะคะ วิธีการทำ YouTube แบบง่ายๆ แล้วก็ได้เงินใช้จริงนะคะ ก็คือทำคลิปที่ เป็นอ่าเป็นมิตรกับโฆษณาหรือว่า friendly ต่อ advertiser นะคะ ก็เวลาเราผ่านสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ คนที่ เป็น advertiser เขาก็จะมาดูช่องเรานะคะ มาพิจารณาว่าช่องนี้น่าจะลงโฆษณาดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งคือ YouTube เป็นเหมือนคนกลาง แล้วเราเหมือนเป็นผู้ผลิต แล้วคนที่มาลงโฆษณาก็เหมือนเป็นผู้ซื้ออะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเราเป็นผู้ผลิตเราก็ต้องคิดถึงคนที่ซื้อหรือว่าผู้บริโภคของเราด้วยนะคะ ไม่งั้นแล้วเราก็จะทำไปแล้วก็เสียแรงเปล่านะคะ ไม่งั้นเราก็จะไม่มีรายได้จาก YouTube ถ้าเกิดว่าช่องโดนปิดโฆษณาหรือว่าช่องที่ ขอ โฆษณาไปขอเปิดสร้างรายได้แล้วไม่ผ่านการอนุมัติแบบนี้นะคะ บางคนทำมาได้ sub เป็นหมื่นเป็นหลักหมื่นนะคะ Subscriber เป็นหลักหมื่นเป็นหลักแสนก็มีนะคะ แต่ผลสุดท้ายแล้วพอ YouTube พิจารณาแล้วนะคะ มันจะไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เขาวางไว้หลักเกณฑ์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะไม่ผ่านการสร้างรายได้นะคะ ต่อให้คลิปคุณมีคนดูเยอะถ้าไม่ผ่านการสร้างรายได้นะคะ คุณก็จะไม่ได้เงินจาก AdSense แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสร้างรายได้ไม่ได้โดยทางอื่นนะคะ คุณก็สามารถที่จะขายของได้หรือว่ารับสปอนเซอร์อย่างอื่นได้นะคะ ก็มีหลายทางในการสร้างรายได้จาก YouTube แต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยากได้เงินสม่ำเสมอแบบที่ คนทั่วไปหรือว่าเขาเรียกว่าเงิน AdSense หรือว่าเหมือนเงินเดือนจาก YouTube แบบนี้นะคะ ก็ต้องเปิดสร้างรายได้ให้ได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเวลาผ่าน Subscribe ไปเยอะๆ หลักแสนหลักล้านอย่างนี้เราก็จะได้โล่มาครอบครองด้วยนะคะ เป็นโล่เงินโล่ทองโล่เพชรนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่า เราสร้างรายได้ไม่ได้นะคะ แล้วเรามี หนึ่งแสน subscriber อย่างนี้นะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะกดรับโล่ตรงนั้นได้นะคะ อันนี้ก็อยากจะฝากไว้ให้คิดนะคะ ถ้าใครที่ทำ YouTube แล้ว โอเค ไม่ได้หวังจากตรงนี้ ไม่ได้หวังเงิน AdSense ไม่ได้หวังโล่ทองโล่เงินอย่างนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดสมมติว่า คุณอยากจะเข้าร่วมโปรแกรม Partner โปรแกรมกับ YouTube นะคะ คุณต้องทำให้ถูกกฎระเบียบของเขาที่เขาตั้งไว้นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ Inside YouTube ก็ต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันจันทร์และวันวันอังคารและวันศุกร์ค่ะ ขออภัย นะคะ แล้วก็เจอกันกับเทคนิคดีๆการทำ YouTube ในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ